ตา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 ตื่นมาคุยตาตาตา
โอ้นานๆที่จะได้มีโอกาสมานอกสถานที่แบบนี้นะครับ
ควรกันมาเลยทีเดียว
<laughs> วันนี้วู้ดดี้กับธัญญาอยู่ที่ Park ยี่สิบสี่ เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่า ที่เรายืนอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นสวนใจกลางเมืองที่สมบูรณ์แบบมาก
อือฮึ ใช
ออกมานอ่กสถานที่สักครั้งเนี่ยก็จะต้องให้มันดีที่สุดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในอนาคตพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสวนใจกลางสุขุมวิท
อือฮึ
ที่ใหญ่มากนะจำนวนสิบไร่ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับใจกลางสุขุมวิทแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ ถูก เห็นเขาว่ามันจะเป็นสวนที่เราจะเดินได้ในคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากที่จะมาเจอนะคะ
อ่า
มาคุยกับคนที่มาบุกเบิกแล้วจะทำสวนให้เราเดินเนี่ยแหละ ก็เลยต้องขอคุยกับคุณพราวพุทธนะคะ
พราวพุทธลิปตพัลลภนะครับกรรมการบริหารบริษัทพราวเรียลเอสเตทจำกัดสวัสดีครับนี่ฮะ
สวัสดีค่ะแล้ว
นี่คือกรรมการบริหารบริษัทแต่ว่ายังเป็นน้องสาวเราอยู่เลย
ตรงกลางเลยดีกว่าไหมค
ได้ขอบคุณ
นะครับ
ะ
ค่ะ
นะฮะตำแหน่งเนี่ยฟังดูแล้วมันทำเยอะมากแต่จริงๆแล้วมันน่าจะสนุกใช่ไหมฮะ
ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะพี่วูดดี้
เออ สวนน้ำเอ่ยนะครับที่พักเอ่ยคือเยอะมาก
ทำหลายอย่างเหลือเกิน
ก็หลายคนบอกว่าจะน่าอิจฉาแบบทำงานออฟฟิศอยู่นะออฟฟิศอยู่หัวหินอยู่ริมทะเล
เออ
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเคยไปสวนน้ำเขาหรือยัง
เคยไปแล้วค่ะเคยไปแล้ว
เหรอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ชอบก็แหมมีลูกกันเนาะต้องพาไปสวนน้ำ
อย่าชอบใช่ไหมผมยังไม่เคยไปนะฮะเป็นสิ่งที่จะต้องไปทำในปีนี้ก็คือไปที่สวนน้ำของคุณ
ใช่ชอบค่ะ
เรียนเชิญ
อือหือ
นะครับ
ค่ะ
อ่ะเรามาพูดถึงที่นี่หน่อยดีกว่าจุดเริ่มต้นของคอนโดที่เน้นธรรมชาติเนี่ยใจกลางเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือคือทางเราอะพี่วูดดี้เราเราอยากให้เราอยากให้ทางเลือกกับลูกค้าคือหลายๆคนหลังๆเนี่ยจะชอบคิดว่าถ้าอยู่กลางเมืองมันจะเป็นคอนโดที่อยู่กันแบบแออัดอยู่
อืม
อือหือ
กันเป็นตึกๆหรือว่าถ้าบางคนบอกว่าอยากได้พื้นที่สีเขียวก็คือต้องออกไปอยู่นอกเมืองเลย
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่สร้างสวนกลางเมืองขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเลือกใหม่ว่าสามารถอยู่ได้ตั้งแต่ว่า location ที่สะดวก
อือหือ
มีไลฟ์สไตล์ที่อยู่กลางเมืองใกล้ศูนย์การค้า
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือได้สามารถได้อยู่กับธรรมชาติมีพื้นที่สีเขียว
อือหือและเห็นว่าเฟสแรกขายเกือบหมดแล้ว
อืม
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ เรียบร้อย
เฟสสองอะคะ
กี่เดือนกี่เดือนแล้วนะครับเนี่ย
ตอนนั้นเราเปิดตัวปีที่แล้วค่ะค่ะ
ครับ ไวมาก
แล้วเฟสสองกำลังจะเปิดหรือเปิด
ไวมาก
เฟสสองกำลังจะเปิดตัวค่ะเร็วๆนี้
แล้วคะ อืมแต่ก็คาดว่าก็คงจะหมดเร็วเหมือนกัน
คือสิ่งที่ผมอ่านและเข้าใจก็คือว่าคุณลากกระเป๋ามา
ค่ะ
ปุ๊บอยู่ได้เลย
อยู่ได้เลยมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเดี๋ยวจะพาไปดูห้องตัวอย่างนะคะคือเห็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
จริงหรือเปล่าฮะ คือมัน เหรอ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการไงเพราะว่าคอนโดใจกลางเมืองเนี่ยเราต้องการย้ายเข้ามาเลยขี้เกียจเสียเวลารู้ไหมในการหาเฟอร์นิเจอร์หาของตกแต่ง
ไปดูไหม
อืม
มันใช้เวลาเป็นเป็นอาทิตย์นะคุณ
มันปวดหัวนะ ต้องทะเลาะกับช่างนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ
ห้องตัวอย่างอยู่ฝั่งไหนครับ
ทางนู้นค่ะ
คุณนำเลยดีกว่าครับคุณ
ไปกันเลยดีกว่าไปดู
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
นำเลยดีกว่าเชิญครับ นี่
นะคะนี่คือโมเดลค่ะ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่นะครับโยมนะ
สิบสอง ไร่ค่ะ แล้วบนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ก็คือจะเป็นสวน สิบ ไร่
โอ
อื้
แล้วโครงการก็คือออกได้สองทางอย่างนี้คือซอย
ม ครับ
ยี่สิบสี่
ค่ะ
ซึ่งปากซอยเอ็มโพเรียม
ครับ
แล้วก็สถานีพร้อมพงษ์ใช่ไหมคะแล้วก็ซอย
ครับ
ยี่สิบสอง
อือหือ
ปากซอยก็จะมีเอ็มสเฟียร์
อ่า
เกิดขึ้น ดังนั้นสองข้างมีห้างอยู่ทั้งสองข้าง มีสวนอยู่ตรงกลาง
ต้องขอบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนนะครับในใจกลางสุขุมวิทที่
ค่ะ
ใช
ให้พื้นที่ได้ให่ญ่ขนาดนี้แล้วก็เชื่อมต่อสองถนนหลักด้วยนะครับสองซอยหลักๆมากคือแต่แต่ละตึกนี่ก็จะมี
แล้วมีพื้นที่สีเขียวเยอะขนาดเนี้ย
service เช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสของของมันเอง
สระว่ายน้ำลอยฟ้า ห้าสิบ เมตร ทุกตึกมี
ครับ
ฟิตเนส มีห้องโยคะ มีห้องประชุมล็อบบี้ค่ะ
ครับ ที่เราบอกว่าพื้นที่สีเขียวนี่กี่ไร่นะ
สิบ ไร่อะ
สิบไร่ด้วยกัน
ใช่ คือตอนออกแบบเราอย่างที่บอกคือตั้งใจต้องการที่จะให้พื้นที่ธรรมชาติกับ
โอ้ ครับ
อือหือ
คนที่มาอยู่อาศัยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะไปดู combine unit ก่อนนะคะ
ครับ
combine unit ก็คือเป็น one bedroom สองห้องที่มาต่อกัน
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะให้ flexibility กับลูกค้ามากขึ้นว่าสมมติจะอยากอยู่อาศัยเองก็อาจจะอยู่ห้องที่มี space ใหญ่ขึ้นหน่อย
อืม
ค่ะ
แต่ก็จะได้สองที่จอดรถ สองโฉนด แต่ว่าสมมติคิดว่าจะปล่อยเช่าอย่างเงี้ยก็คือสามารถปล่อยเช่าแยกเป็นหนึ่งห้องนอนสองห้องได้
ครับ อื
อืม
ม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือ
โอ้
combine unit
อืม สเปซใหญ่มาก
ว้าว
ทุกอย่างที่เห็นนี่คือให้หมดเลยนะคะยกเว้นแค่จานชาม
ครับ ครับ
กับทีวี
อืม
นี่แจ็คกับธัญญาควรจะไอ้แจ็คกับกุ๊กกิ๊บแจ็คกุ๊กกิ๊บจะมาด้วย
เท่านั้นเอง
ฉันอยู่นี่
เออแล้วเราจะย้ายมาอยู่ที่กลางเมืองไงมานอนด้วยกันสี่คนแล้วตอนเช้าก็ตื่นมาจัดรายการได้
เออเลิศเนอะ
แล้วก็ถ่ายทอดสดจากที่นี่เลย Park ยี่สิบสี่
เนอะเพราะสวยมาก
ยินดียินดีเลย
เออ
แนวเขาอย่างนี้เขาเรียกแต่งแนวอะไรอะคะ
ค่ะ เราใช้คำว่าเป็นเอ่อ contemporary modern ค่ะ WOODY
ครับถ้าถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะคุณก็สามารถเก็บไปได้หมายถึงว่า มี option ให้เลือกไหมครับหรือไม่
อย่าง wallpaper เราก็มีให้เลือกสามลาย
ครับ
นะคะ แล้วก็จริงๆห้องเนี้ยคือเราออกแบบมา
อืม
ครับ
ว่าต้องการที่จะ maximize space ในห้องมากที่สุด
ครับ ครับ
เด่นอันนึงอะค่ะก็คืออย่างห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ
คือห้องน้ำทั่วไปก็คือจะมีชักโครกกับมีที่อาบน้ำอยู่ด้วยกัน
อือหือ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านญี่ปุ่นคือเขาแยกกัน
ครับ อ่า
อือหือ
ก็คือจะทำให้พื้นที่ส่วนของห้องนอนเนี่ยกว้างขึ้น
ครับ
มีห้องสุขาห้องหนึ่งแล้วก็มี
อืม
อืม
ห้องอาบน้ำแยกกัน ก็คือที่บอกว่าแยก้กัน
นำ
ครับ
เป็นอ่างอาบน้ำ
นี่เป็น shower
อ๋อ
shower เออแต่สไตล์ญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้จริง
ใช่แล้วมันทำให้สมมติอยู่กันสองสามคนก็คือใช้พร้อมกันได้
ครับ
ไม่ต้องรอคิวซึ่งกันและกัน
อ่า
อืม
ครับ
และเห็นบอกว่าจะมีความพิเศษอื่นๆอีกคือถ้าเกิดว่าซื้อห้องหนึ่งแล้วหรือจองเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นคอนโดอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ พอดีว่าเรามีแคมเปญอยู่ค่ะ
ครับ
ก็คือระหว่างวันที่ หก ถึง สิบเจ็ด เนี่ยค่ะถ้าไปที่
ค่ะ
เอ็มควอเทีย
อือหือ
ครับ
นะคะ ซื้อ หนึ่ง ห้องเนี่ยจะได้รับสิทธิ์คูปอง ยี่สิบห้า ใบ
ครับ
อือหือ
ไปลุ้นชิงโชค มี Park ยี่สิบสี่ หนึ่งห้อง มูลค่า สิบ ล้าน
อ่า
มีรถเบนซ์
อืม
ครับ
มีรถป๊อต
ว้าว
แล้ว
ว้าว
ว้าว
ก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ
โอ้
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ถ้าใครจองโครงการยังมีส่วนลดอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือถ้ามาจองวันที่วันที่เราจัดงานนะคะวันที่แปดเนี่ยค่ะก็จะมีส่วนลดให้
ครับ ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ หรือว่าถ้าใครจองไม่ทันมาวันที่ สิบเจ็ด ก็จะมีส่วนลดให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อือหือ
แล้วก็ทุกคนที่จองเนี่ยมีสิทธิเพิ่ม
อืม
ได้ M Platinum Card ลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ทุกอย่างในห้าง
ว้าว โอ้โห
Emporium
ครับ
นะคะ มีบัตรสวนน้ำว่านานาว่า
ครับ
เล่นฟรีหนึ่งปี
ครับ
สี่ใบต่อหนึ่งห้อง
ครับ
อือ
ครับ
หรือจะเลือกรับเป็น
หือ
voucher นอนโรงแรมอินเตอร์คอนก็ได้
อ่า เยอะมาก
เยอะ
ลดแลกแจกแถม
เยอะมาก
สุด
โอ้คุณคุณพูดไปก่อนผมนอนรอเลยก่อนเลย
เยอะจริง่
ๆนี
นี่ถ้าหากว่าใครสนใจ Park ยี่สิบสี่ต้องขอบอกว่าผมกับธัญญามาดูแล้วแบบ เป็นอย่างที่คิดไว้จริง spacing พื้นที่และสวนนะใจกลางเมืองหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เลิศ
สนใจติดต่อทางไหนได้บ้างเอ่ย
เป็นคนนวดให้
นวดไปแล้วก็พูดไปด้วยติดต่อที่เว็บไซต์อะไร
เออติดต่อได้ที่ไหนอะคะถ้าคนสนใจ
ก็เข้าไปดูที่
ครับ
ติดต่อ
เว็บไซต์เราก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ค ทยี่สิบสี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอชหรือจะโทรเข้ามาที่
อือหือ
ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด สาม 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 หรือจะมาดูที่
ค่ะ
sales office ก็ได้นะคะ
เข้ามาได้สองทางนะทั้งซอยยี่สิบสอง
เข้ามาได้สองทาง แล้วก็ซอย ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ นะครับหาไม่ยากเลย
ลงบี ทีเอสมาเรามีบริการรับส่ง
อือหือ
ครับ
นะคะ โดยมีรถ Honda ไปรับ
อ่า ถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อคอนโดที่สุขุมวิทนะใจกลางเมืองที่ที่ไปที่สุด work สุดที่นี่ทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำมาเลยครับตกลงคุณจะเอากี่ห้อง
อุ๊ยจะซื้อให้เหรอ
ผมจะ
เดี๋ยวเอาใบจองมาให้
โอ๊ย
เอาไม่ได้ซื้อให้ไม่ได้ซื้อให้
เซ็นเลยนะ
ต่างคนต่างซื้อของดีเขาไม่ซื้อให้
น้ำตาจะไหล
แจ็คกุ๊กกิฟมาซื้อเลยคนละห้องกับคุณเนี่ยรู้นะว่า
เนาะแล้วอยู่ติดกันเนาะแล้วปลุกกันไปไปไปทำรายการตอนเช้าเออเลิศ
สองคนนั้น เรียงกันเลยคนละห้องอยู่ด้วยกันไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณพานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยอยากได้
เอาเลยก็เก๊บอกผู้ชายเลยนะโครงการ
กิฟ
Park ยี่สิบสี่
อ๋อ
เออ
ใจกลางเมืองเส้นสุขุมวิทไม่แพงเลย
ครับ
ซื้อเองได้ซื้อ
อืม
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหม
เอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่ล้านเก้าแสนบาท
โอ้แต่ว่าอยู่ตรงใจกลางตรงนั้นถือว่า
โอ้ย
ใช่
ไม่แพงเลย
มีสวนใหญ่ด้วย
กิฟ บอกผู้ชายนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมี
บอกตัวเองค่ะบอกตัวเอง
sales gallery ที่ศูนย์การค้า The M Quartier นะคะถ้าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยไปกันเลยแล้วกิฟเนี่ยบอกผู้ชายเลย
กิฟเอาเลยเพราะกิฟอยากได้คอนโดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว แจ็คซื้อให้กิฟหน่อยดิ
เออ
ฮะพอไหมพอไหม
ซื้อให้หน่อย ถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นกิฟจะบอกให้เลิกแล้วนะให้เพื่อนกิฟเลิกยุ่งเลยนะ
นี่เธอซื้อแล้วฉันขอคูปองแคมเปญนะ
ได้ได้ได้
ผมขอบัตรสวนน้ำได้ไหม
เออเลิศมากเลิศมาก
แต่อย่าอย่าฝากอย่าฝากอะไรไว้กับแจ็คเลยแค่มือถือก็ยังไม่ได้เลยทุกวันนี้
ขอบัตรสวนน้ำ รอเลยคุณอ้อส่งมาให้แล้วนะครับ
เออดูดิ
ที่ออกรายการด้วย
อยากได้อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อ่ะ อ่ะอยากได้ก็ต้องไปดูนะฮะ